สวัสดีจ้า วันนี้พาทัวร์จัดให้พาครอบครัววันนี้อายทำกับข้าว นี่ <laughs> วันนี้อ้ายพาเข้าครัว เดี๋ยวมาดูอาหารของอ้ายนะว่าวันนี้อ้ายทำอะไรกินนะคะแล้วก็ปิ่นโตนี้น่าจะเป็นอาหารฝั่งเขาเรียกว่าอะไรเวล
Tomat, det der oven på tomatsaucen. Det der
Jo, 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 Det er godt, men hvad mel dansk mel Eller hvad?
ovenpå. Dansk, italiensk. Det er sådan en mix.
อาหารฝรั่งนั่นแหละ เออ หมูทอดกับซอสใส่ซอสแล้วก็ เดี๋ยวไปดูนะว่าอ้ายทำแบบไหนนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่งปิ่นโตให้ทุกคนเลยวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูฝีมืออ้ายทำกับข้าวแบบไหนนะคะ <laughs> บายบาย
Bye bye.
ซอส tomat ซอสมะเขือ ใช่ไหม หอมหัวใหญ่กับเห็ด
Jeg sagde.
ทุกอย่างรวมกันเข้าไปในซอส ไอตินก
Ja, ja. Det er derfor, den
นะเราได้กินกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไงก็ให้ทุกคนมีความสุขกับการทานข้าวนะคะ ไม่ว่าจะทานกับครอบครัวหรือกับแฟนหรือกับพี่กับน้อง ก็ขอให้กินข้าวอร่อยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะและอย่าลืมที่สำคัญลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พาทัวร์ด้วยนะ และที่อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำกับข้าวอะไร ส่งปิ่นโตให้ทุกคนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ